จารย์ประกัน2บวกเนี่ยนะคือรถชนรถใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันเกิดเหตุแบบนี้ คือรถเราเนี่ย ถอยไปชนถังขยะ
ค่ะ
แล้วถังขยะน่ะ ไปโดนรถอีกคันหนึ่งซึ่งจอดหลังเราเนี่ย
อือฮึ
อย่างเงี้ยประกันเคลมหรือเปล่าฮะ
ประกันเคลมหรือไม่เดี๋ยวย้ำนิดนึงก่อนนะเผื่อว่าทางบ้านเขาจะไม่เข้าใจนะคะก็คือในกรณีที่รถของคุณทำประกันชั้น2บวกแล้วบังเอิญรถของคุณไปถอยชนถังขยะแล้วบังเอิญหลังถังขยะนั้นนะก็จะมีรถอีกคันหนึ่งสรุปแล้วก็คือคุณถอยชนถังขยะแล้วถังขยะก็ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ถูกต้องไหมโอเคค่ะแบบนี้ประกันจ่ายไหมคะ2บวกจ่ายไหม ประกันคุ้มครองค่ะเพราะอะไรทำไมถึงคุ้มครองคะถ้าในกรณีรถของคุณไปชนกับถังขยะอย่างเดียวแบบนี้ประกันไม่คุ้มครองแน่นอนแต่บังเอิญโชคดีของคุณที่ถังขยะนั้นนะไปโดนกับรถอีกคันหนึ่งสรุปแล้วก็เหมือนกับว่ารถชนกับรถเช่นกันแต่บังเอิญว่าชนถังขยะก่อนแล้วก็ไปชนกับรถสรุปแบบนี้ก็คือ2บวกประกันคุ้มครองให้จ่ายให้ตามความเป็นจริงแต่ไม่เกินทุนประกันที่คุณซื้อไว้ฉะนั้นไม่ต้องกลัวแบบนี้ประกันจ่ายให้นะจ๊ะโอเคคำถามถัดไปจ้ะ